สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะจะพามารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ ซึ่งบอนสีเทพนรสิงห์นี้นะคะ คล้ายๆกับฮกหลงเลยไหมคะเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเทพนรสิงห์นี้นะคะจะเป็นบอนกาบนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นบอนกาบนะคะ มีแข้งนะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะให้ดูแข้งเขานะคะ เห็นไหมคะ มีแข้งก็คือจะมีใบนะคะ ที่เกิดตรงก้านใบนะคะ ตรงกลางก้านใบนะคะ ใบเล็กของเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับลำต้นนี้ก้านใบนี้มีตั้งสองใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ บอนสีเทพนรสิงห์นี้นะคะ จะคล้ายๆฮกหลงนะคะ ก็ ตรงที่เขามีการกัดพื้นใบที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ เมื่อกัดพื้นใบเป็นสีชมพูแล้วเส้นกระดูกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เพราะว่ายังกัดใบ กัดสีของใบยังไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีลักษณะหูของใบที่ นะคะ รอยหยักของหูหยักถึงสะดือเลยนะคะ ก็จัดว่าเป็นบอนใบยาวนะคะ ถ้าเกิด ว่า รอยหยักระหว่างหูหยักถึงสะดือก็จะจัดอยู่ได้ว่าเป็น บอนใบยาวนะคะ ปลายใบแหลมนะคะ สะดือของใบเห็นไหมคะ สะดือของใบ จะเป็นสีออกแดงๆออกชมพูนะคะเพื่อนๆนะคะ ข้อแตกต่างกันระหว่างเทพนรสิงห์กับฮกหลงก็คือนะคะ เทพนรสิงห์นี้นะคะจะ มีพื้นใบที่ กว้างกว่านะคะ กว้างกว่า หรือว่าสะโพกใบที่กว้างกว่าฮกหลงนะคะ แล้วก็ การกัดสีก็จะคล้ายๆกันอยู่นะคะ แต่ว่าเทพนรสิงห์นี้ถ้ากัดสีเต็มใบแล้วจะออกสีชมพู ชมพูเข้มมากกว่าฮกหลงนะคะฮกหลงนั้นก็ยังเห็นเส้นกระดูกที่เป็นสีขาวอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นเทพนรสิงห์ถ้ากัดสีใบแล้วนะคะ แทบจะมองไม่เห็นเส้นกระดูกเลยนะคะ เส้นกระดูกก็จะออกเป็นจากสีขาวก็จะเป็นสีชมพูเลยนะคะ สำหรับบอนสีเทพนรสิงห์นะคะ อยู่ในตับเทพนะคะ ก็มีเทพนรสิงห์นะคะ เทพเทวา เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพกนกนะคะ เทพพิทักษ์นะคะ แล้วก็ยังมี อื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับบอนสีที่อยู่ในตับเทพนะคะ ที่ป้าแต้กล่าวมาก็คงไม่หมดนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นบอนสีที่มีชื่อนะคะ แล้วก็เป็นบอนสีที่ บอนไทยโบราณนะคะเพื่อนๆนะคะ หายากน่าสะสมนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆทำจำนวนนะคะ ก็สามารถ หาเก็บนะคะ แล้วก็แบ่งปันมาเลี้ยงกันได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็พามารู้จักบอนสีค่ะที่มีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ ซึ่งต้นนี้ยัง กัดสีไม่เต็มใบนะคะ ก็คือน้องยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ยังไม่โตเต็มที่นะคะถ้าเข้ากัดสีพื้นใบเป็นสีชมพูและโตเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวป้าแต้จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักต้นไม้นะคะ แล้วก็ชื่นชอบบอนสีได้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ